สวัสดีครับมาดูแนวทางหวยหุ้นของวันอังคารนะครับ อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานะครับ มาเริ่มต้นคลิปนี้ผมจะลงให้ทั้ง ห้า ชุดเลยนะครับ สองตัวบนนิเคจีนฮั่งเส็งแล้วก็ สองตัวล่างของไต้หวันเกาหลีแล้วก็หุ้นปิดรอบบ่ายนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรผมจะลงแบ่งปันกันไปใน YouTube กับ Facebook วันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนที่อยากจะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ค่าสมัครครั้งเดียว หกร้อย บาทนะครับ ตามได้ตลอดไปนะครับ โอเคมาดูนิเคอินะครับ เช้าบ่ายวันเอ่อของวันอังคารนะครับสองตัวบนนะครับ เลขชุดที่ หก คือเลข สามสิบเก้า นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือกดตั้งแต่ หนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับ ไล่ไป สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ ไล่ไปถึง หกสองหกสาม นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวให้ถูกออกนะครับ แล้วก็ท่านที่จะเล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทบาทละร้อยนะครับ มีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไปหากันเอาเองนะครับ แล้วก็มันมีสองรอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ อันนี้นิเคอินะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของจีนนะครับ เหมือนกันนะครับสองตัวบนนะครับ เลขชุดที่หกคือเลขสาม สามสี่นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัว คือกดตั้งแต่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไล่ไปถึง สามสาม สามสี่ สามห้า ไล่ไป ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับ จีนนะครับ เลขต่อมาจากวันจันทร์นะครับ อันนี้จีนนะครับ ชุดต่อมาเป็นของฮั่งเส็งนะครับ เหมือนกันนะครับ วันที่อังคาร ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ สองตัวบนเลขชุดที่หกคือเลข สองเก้า นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ ศูนย์ห้าศูนย์หก ไล่ไป สองแปด สองเก้า สามศูนย์ ไล่ไป ห้าสองห้าสาม นะครับ น้ำที่ต่อต่อมาจากวันจันทร์เหมือนกันนะครับ สองเก้า นะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นของสองตัวล่างนะครับ วันอังคารเป็นเลข หนึ่งสาม นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ แปด แปดเก้าเก้าศูนย์ ถ้าไล่ไป เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จนไปถึง หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ จนไปถึง สามหกสามเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ต่อมาจากวันจันทร์ที่ลงให้เหมือนกันนะครับ มองเห็นนะครับ หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย หุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันอังคารเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองตัวล่างของสามรอบนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับ เลขสี่ห้านะครับวันอังคารนะครับ ก็คือกดกดตั้งแต่ สองหนึ่งสองสอง นะครับ ไล่ไป สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ไล่ไป หกแปด หกเก้า นะครับ อันนี้ก็ต่อมาจากวันจันทร์ที่ลงให้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ